ชาวต่างชาติชื่นชอบในการท่องเที่ยว ขณะที่เขากำลังอยู่บนรถไฟฟ้านั้น เขาเล่าว่า ตอนที่เขามากรุงเทพเป็นครั้งแรกนั้น เขายังมือใหม่มากๆในกรุงเทพ เขานั่งแท็กซี่แล้วก็จ่ายมาในราคาที่แพงเกินไปด้วย แต่มันก็สะดวกมากจริงๆ ถ้าคุณมาเที่ยวเมืองไทยครั้งแรก หรืออาจจะเคยมาแล้ว เขาอยากจะแนะนำทางเลือกอื่นแทนการใช้รถแท็กซี่ ถึงแม้ว่ามันจะสะดวกสบายก็ตาม แต่ก็มีวิธีอื่นที่ดีกว่านี้สำหรับการเที่ยวชมเมืองที่ยอดเยี่ยมแห่งนี้ มีระบบขนส่งสาธารณะของกรุงเทพ อย่างเช่นรถไฟฟ้า บี ที เอส และรถไฟใต้ดิน เอ็ม อาร์ ที แล้วก็รถตุ๊กๆ เขาบอกว่าระบบขนส่งมวลชนกรุงเทพ หรือเรียกกันว่ารถไฟฟ้า บี ที เอส รถไฟฟ้าเปิดใช้ครั้งแรกในเดือนธันวาคมปี หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า ระบบขนส่งสาธารณะ บี ที เอส ครอบคลุมสถานีถึง หกสิบสี่ สถานี และมีสามเส้นทางที่แตกต่างกัน ซึ่งมีสายสุขุมวิทวิ่งผ่านใจกลางกรุงเทพ สายสีลมวิ่งไปทางตะวันตกเฉียงใต้ของกรุงเทพ และสายสีทองที่เพิ่งเปิดใช้บริการอยู่ในฝั่งธนบุรี ซึ่งอยู่ในอีกฝั่งของแม่น้ำเจ้าพระยา เขาบอกว่า บี ที เอส นั้นเป็นสิ่งที่เจ๋งมาก ไม่ใช่แค่ใช้เพื่อเดินทางไปสถานีอย่างเดียว แต่ภายในสถานียังมีสิ่งที่น่าสนใจมากมาย มีร้านขนมปัง มีร้านกาแฟร้านชานม และยังมีร้านเสริมสวยที่ทำเล็บมือเล็บเท้าอีกด้วย มีสิ่งอำนวยความสะดวกดีๆอยู่มากมายเต็มไปหมด สิ่งหนึ่งที่ผมอยากจะแนะนำพวกคุณก็คือ มีสองทางเลือกที่คุณสามารถซื้อตั๋ว บี ที เอส ได้ ทางเลือกแรกจะเป็นแบบระบบอัตโนมัติครับ คุณสามารถใส่เงินสดหรือเหรียญเป็นเงินบาทไทยได้ คุณสามารถเลือกจุดหมายปลายทางที่คุณต้องการไปได้เช่น เขานั้นอยากไปอโศก ก็ใส่จำนวนเงินที่ต้องการเลือก แล้วตั๋วของคุณก็จะออกมาพร้อมกับเงินทอน แต่ถ้าคุณไม่สะดวกใช้เครื่องอัตโนมัติ คุณก็ไปตรงที่คนกำลังต่อแถวกันอยู่ได้เลย ซึ่งเป็นเคาน์เตอร์ขายตั๋ว แล้วคุณก็บอกกับพนักงานว่าคุณต้องการจะไปที่ไหน จะชำระด้วยบัตรเครดิตหรือจะจ่ายเป็นเงินสดก็ได้ และเขาก็ลองไปซื้อตั๋วที่เคาน์เตอร์ให้ดู จากที่นี่ไปอโศกราคาอยู่ที่ ยี่สิบห้า บาท เมื่อได้ตั๋วมาแล้ว เขาก็เลยนำบัตรแตะผ่านประตูเข้าไป หลังจากนั้นรถไฟก็มา เมื่อเขาเดินเข้าไปภายในรถไฟ และต่อมารถไฟก็มาถึงสถานีอโศก เขาบอกว่านั่งรถไฟ บี ที เอส ไม่เห็นยากเลย มันสะดวกและง่ายสุดๆ และฝั่งทางด้านขวาของเขานั้น จะเป็นห้างสรรพสินค้าเทอร์มินอล ยี่สิบเอ็ด ห้างที่นี่โด่งดังมาก และเป็นที่นิยมสำหรับนักท่องเที่ยวชาวต่างชาติอีกด้วย และต่อมาเขาก็ไปที่สถานีรถไฟฟ้าใต้ดิน เอ็ม อาร์ ที เขาบอกว่าสถานี เอ็ม อาร์ ที มันก็เหมือนกับสถานีรถไฟใต้ดินของนิวยอร์กที่เมืองไทยเลย แต่ที่นี่มันดีกว่ามาก ซึ่งที่นิวยอร์กนั้นมันเหม็นและสกปรก แล้วก็อันตรายอีกด้วย แต่สถานีรถไฟใต้ดินของที่นี่ ทั้งสะอาดและดีมากสุดๆ หลังจากนั้นเขาก็ออกจากสถานีอโศก เพียงแค่สอดบัตรเข้าไปก็ออกมาได้อย่างง่ายดาย เขาบอกว่าสถานีอโศกนั้นสามารถเปลี่ยนจาก รถไฟฟ้า บี ที เอส ไปเป็น เอ็ม อาร์ ที ได้เลย และต่อมาเขาก็เดินลงบันไดเลื่อนไป รถไฟ เอ็ม อาร์ ที เริ่มเปิดใช้บริการในเดือนกรกฎาคมปี สองพันสี่ และประกอบด้วยรถไฟฟ้าสองสาย โดยมีอีกสามสาย ที่กำลังก่อสร้างเพิ่มเติม รถไฟใต้ดิน เอ็ม อาร์ ที สายสีน้ำเงิน จะวิ่งระหว่างหัวลำโพงใกล้เยาวราชไปจนถึงบางซื่อ ขณะที่รถไฟ เอ็ม อาร์ ที สายสีม่วงวิ่งจากเตาปูน ขึ้นไปทางตะวันตกเฉียงเหนือของกรุงเทพ ผ่านจังหวัดนนทบุรี และต่อมาเขาก็เดินมาซื้อตั๋ว เพื่อไปลงที่สถานีวัดมังกร ทั้งหมดราคา สามสิบเอ็ด บาท หรือจะใช้บัตรเครดิตวีซ่า ที่มีชิปเพื่อแตะจ่ายก็ได้เหมือนกัน โดยไม่ต้องซื้อตั๋วเลย เมื่อเขาเข้าไปในรถไฟใต้ดินแล้ว ที่นี่ก็มีแอร์ที่เย็นฉ่ำมาก และก็มาถึงสถานีวัดมังกร เขาบอกว่าคุณก็นั่งรถไฟใต้ดิน เอ็ม อาร์ ที มาลงที่นี่ได้ และเดินไปที่ไชน่าทาวน์ก็ได้ด้วย ขณะที่กำลังจะแตะออก เขาบอกว่า ใช้บัตรวีซ่าแตะเพื่อออกก็ได้ด้วยเหมือนกัน และเขาบอกอีกว่า สถานีวัดมังกรแห่งนี้ เป็นสถานีที่สร้างใหม่ล่าสุดในย่านเยาวราชกรุงเทพ ในช่วงตรุษจีนที่นี่จะสวยงามเป็นพิเศษ จะมีการตกแต่งด้วยสีแดงอยู่เต็มไปหมด เมื่อเขาออกมาจากสถานีวัดมังกรแล้ว เขาจะไปหาอาหารกลางวันทาน หลังจากนั้นเขาก็เลือกกินที่ร้านติ่มซำ เมื่อเขากินเสร็จแล้ว ร้านติ่มซำแห่งนี้เป็นร้านที่ยอดเยี่ยมมาก และต่อมาเขาจะลองนั่งระบบขนส่งสาธารณะ ที่เวลาได้มากรุงเทพทุกคนจะต้องลองนั่ง นั่นก็คือรถตุ๊กๆ ซึ่งรถตุ๊กๆนั้นมันไม่ได้มีราคาถูก เหมือนกับ บี ที เอส หรือ เอ็ม อาร์ ที เลย แต่มันทำให้เรานั้นได้รับประสบการณ์ที่แปลกใหม่ ในการลองนั่งตุ๊กๆ และอยู่ที่ว่าคุณจะต่อรองราคาได้มากน้อยแค่ไหน เมื่อเขาเจอรถตุ๊กๆแล้ว เขาได้ถามคนขับว่าไปสยามพารากอนเท่าไหร่ คนขับรถคิดค่าโดยสาร หนึ่งร้อยห้าสิบ บาท เมื่อเขาได้ขึ้นรถตุ๊กๆแล้ว เขาบอกว่า ราคานี้ถือว่าดีมาก การที่ผมรู้ภาษาไทยนิดหน่อย ก็พอช่วยได้เยอะ แต่ต้องพูดให้นุ่มกว่านี้หน่อย ถึงแม้ว่ารถตุ๊กๆจะแพงกว่านิดหน่อย ก็ไม่เป็นไร โดยอย่าให้สิ่งเหล่านี้มันมาทำลายประสบการณ์ของคุณ และในตอนสุดท้าย การได้พักผ่อนในวันสบายๆ ถือว่าเป็นสิ่งที่ยอดเยี่ยมที่สุดแล้ว เขามีความสุขมากจริงๆเลย ก็เดี๋ยวเราไปฟังความคิดเห็น ของคนที่เข้ามาดูกันเลยนะคะ คอมเมนต์แรกกล่าวว่า ไม่รู้มาก่อนว่าสามารถใช้บัตรวีซ่าชำระค่ารถไฟฟ้าใต้ดินได้ ช่วยประหยัดเวลาได้มาก คอมเมนต์ถัดไปกล่าวว่า เคาน์เตอร์จำหน่ายตั๋วที่มีเจ้าหน้าที่ประจำบนรถไฟฟ้าใต้ดิน ถือเป็นสิ่งที่หาได้ยากในปัจจุบันนี้ รถไฟฟ้า บี ที เอส ถือเป็นระบบรถไฟฟ้าใต้ดินที่ยอดเยี่ยมมาก กรุงเทพมหานครก็ดูน่าตื่นตาตื่นใจมาก คอมเมนต์ถัดไปกล่าวว่า ไทย มาเลเซีย และสิงคโปร์ มีระบบขนส่งมวลชนที่ดีที่สุดในเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ คอมเมนต์ถัดไปกล่าวว่า รถไฟฟ้า เอ็ม อาร์ ที เริ่มต้นจากสถานีอโศก คอมเมนต์ถัดไปกล่าวว่า ทำไมอเมริกาถึงไม่สามารถทำให้รถไฟใต้ดินสะอาดได้ มันไม่น่าจะยากขนาดนั้น คอมเมนต์ถัดไปกล่าวว่า ถ้าใช้บริการมอเตอร์ไซค์รับจ้างอย่างแกร็บจะถูกกว่ามาก ก็จบไปแล้วนะคะสำหรับคลิปนี้ และพบเจอกันในคลิปวิดีโอต่อไปนะคะ สวัสดีค่ะ